สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ทางอะไรก็ตูนของเราก็จะมา อธิบายวิธีการทำแอนิเมชันแบบง่ายๆนะครับ ก็ไม่เชิงสอนนะ จะได้ดูเข้าใจกัน อ่า เป็นสเต็ปวิ่งนะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องวาดภาพหลักขึ้นมานะ อย่างในรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพหลักจะเป็นภาพที่หนึ่ง ภาพที่สาม และภาพที่ห้านะครับ โดยภาพที่หนึ่งกับภาพที่ห้าเนี่ย จะคล้ายกันแต่สลับฝั่งแขนขาเนาะ แล้วในภาพที่สามเนี่ยจะเป็นภาพ แนวตัวตรงยกสูงคือเก็บแขนเก็บขาในระดับเดียวกัน ให้ทำสามภาพนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ขีดที่เป็นรหัสของ Key Animation เนี่ย มันจะมีตรงกลางอยู่ ก็คือเราต้องวาดภาพเพิ่มตรงกลาง ซึ่งถ้าในการทำงานจริงจะให้ผู้ช่วยเป็นคนวาดนะครับ แต่ถ้าเราทำเอง ภาพไม่เยอะเราวาดเองหมดเลยก็ได้ครับ อ่า ทีนี้มาอีกภาพหนึ่งถัดไปก็จะเป็นภาพที่ ต่อเนื่องจากภาพเมื่อกี้ก็คือ ภาพหลัก ก็จะเป็นเริ่มจากภาพที่ห้า แล้วก็เป็นภาพที่เจ็ด แล้วก็วนกลับมาภาพที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าการวิ่งหรือการเดินน่ะมันจะไซเคิล ก็คือวนกลับมายังภาพที่หนึ่ง เหมือนเดิมครับ ตรงขีดกลางก็คือภาพที่เราต้องหาเพิ่มเติม นั่นเอง อ่า หลังจากนั้นเรามาดูภาพที่ วาด ภาพเพิ่มเติมทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะจัดเรียงกันได้ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการวางกระดาษหรือการวาดขึ้นอยู่กับความถนัดของเรานะครับ เพราะสุดท้ายจะต้องตัดเส้น อาจจะตัด กับกระดาษโดยใช้โต๊ะไฟหรือสแกนเข้าไปตัดในคอมก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ สมัยนี้ก็เทคโนโลยีอุปกรณ์สะดวกสบายขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเลยทีเดียว หลังจากนำภาพเรียงตามรหัสเสร็จแล้ว เราจะใช้ในโปรแกรมไหนก็ได้ครับ ทำเล่นๆก็ใช้ CapCut หรือถ้าเกิดจะเรียงเฟรมแบบจริงจังก็ทำในโปรแกรมตัดต่อ ใส่ บี จี คลิปนี้จะมาซ้อนภาพ ให้เห็นก่อนนะครับ ว่าเรียงกันแล้วจะออกมาเป็นยังไง ก็ไปชมกันเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ทำเสร็จเรียบร้อยพร้อมใส่ background ทำสีแบบแอนิเมชันปกติทั่วไปมาลงให้ชมกันทีหลังนะครับ ขอบคุณครับ